บาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้านะครับพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นะครับอันเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับตลอดระยะเวลาผ่านมากว่าสองร้อยปีนะครับพวกเราชาวไทยนะครับยังไม่มี ใครนะครับที่จะลืม สิ่งที่พระองค์นะครับได้มอบไว้ให้กับพวกเรานะครับหลายๆอย่างนะครับที่พระองค์ได้ วางแผนนะครับด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกลนะครับที่จะรากฐานในการปกครองเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับ จนพระองค์ได้รับสมัญญานามว่าพระปิยมหาราชนะครับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ประการหนึ่งนะครับของพระองค์ท่านก็คือการเลิกทาสนะครับทำให้ คนไทยที่เป็นทาสในสมัยนั้นนะครับพ้นจากการเป็นทาสนะครับแล้วก็มีความเป็นไทยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการเลิกทาสที่ ไม่มีการเสียเลือดเนื้อนะครับไม่มีการเสียเลือดเนื้อเพราะนั้นนะครับแม้ระยะเวลาจะผ่านมากว่าสองร้อยปีนะครับสำหรับพวกเราชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับก็ไม่มีใครนะครับที่จะไม่นึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมีต่อผืนแผ่นดินแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับชาวอำเภอศรีบุญเรืองนะครับทุกๆปีนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับพวกเราทุกหมู่เหล่านะครับก็จะร่วมกันประกอบพิธีนะครับวางพวงมาลานะครับถวายราชสักการะเพื่อน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับ ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีนะครับที่ตั้งเป็นอำเภอศรีบุญเรืองนะครับพวกเราก็ได้น้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านโดยในการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้งนั้นนะครับเนื่องจากอำเภอศรีบุญเรืองยังไม่มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่านประดิษฐานอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับเพราะนั้นในวันที่ สาม ตุลาคมของทุกปีนะครับเราก็จะ นำพระบรมรูปองค์เล็กนะครับมา มาตกแต่งประดิษฐานนะครับเพื่อให้ส่วนราชการนะครับพ่อค้าขาบดีนะครับได้มาแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ จนได้มีบางส่วนนะครับได้สอบถามมาว่า ทำไมอำเภอศรีบุญเรืองนะครับเราตั้งมากว่า หกสิบ ปีแล้วจึงไม่มีพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับของพระองค์ท่านนะครับซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของประชาชนเนี่ยประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเหมือนอำเภออื่นในประเทศไทยที่มีกันแทบ แทบครบทุกอำเภอนะครับทางอำเภอนะครับก็ได้ร่วมหารือกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านว่า มันจะมีทางไหน หรือไม่นะครับที่จะนำความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีบุญเรืองนะครับคือต้องการให้มีพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าประดิษฐานบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเพื่อใช้ในการกระทำพิธีทุกวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมกับให้พี่น้องประชาชนคนศรีบุญเรืองหรือพี่น้องประชาชนคนทั่วไปนะครับได้เคารพสักการะบูชานะครับซึ่งตรงนี้นะครับทางชมรมเองนะครับก็ได้จัดประชุมหารือเพื่อหาวิธีหาขั้นตอนแล้วก็หางบประมาณในการก่อสร้าง ขณะนี้นะครับการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับรัชกาลที่ห้าที่ตั้งประดิษฐานอยู่บริเวณศูนย์ราชการ ที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรืองนะครับก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับซึ่งเรามีกำหนดทำพิธีเปิด พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสองวันนะครับโดยวันแรกนะครับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับเราจะให้มีการ ลงทะเบียนนะครับสำหรับบวชชีพราหมณ์นะครับ ในช่วงเย็นนะครับก็จะมีพิธีนะครับ สวดมนต์เย็นนะครับต่อด้วยพิธีพุทธาภิเษก เหรียญที่ระลึก เนื่องในโอกาส เปิดพระบรมราชานุสาวรีย์กับปลุกเสกพระพุทธรูปประจำอำเภอที่เราเรียกว่าพระพุทธศรีบุญเรืองนะครับ ที่สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสครบ หกสิบ ปีสำหรับเป็นพระพุทธรูป ประจำเมืองเมืองศรีบุญเรืองของเราเพื่อจะนำไปใช้ใน โอกาสต่างๆงานประเพณีต่างๆของอำเภอนะครับ หลังจากนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือช่วงเช้านะครับจะเริ่มต้นจากการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์นะครับหกสิบเอ็ด รูปนะครับตามวันเกิดอายุของอำเภอนะครับแล้วก็ตามด้วยพิธีพิธีบวงสรวงนะครับอัญเชิญเทวดาฟ้าดินนะครับจนกระทั่งนะครับดวงพระวิญญาณของพระปิยมหาราชนะครับเข้ามา ประจำ ที่พระบรมราชานุสาวรีย์เพื่อปกบ้านคุ้มเมืองดูแลชาวศรีบุญเรืองให้ อยู่เย็นเป็นสุขเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวศรีบุญเรืองนะครับ หลังจากจากพิธีพราหมณ์นะครับการบวงสรวงแล้วนะครับก็จะมีการรำบวงสรวงนะครับโดยนางรำจากกลุ่มสตรีศรีบุญเรืองนะครับ กว่าพันนางนะครับก็จะทำพิธีรำบวงสรวงว่าจะเป็นเพลงเกี่ยวกับ บวงสรวงรอห้าเพลงเกี่ยวกับ ศรีบุญเรืองเมืองคนดีที่เราได้ใช้รำในวันสถาปนาอำเภอเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างยิ่งใหญ่นะครับที่ผ่านมานะครับ หลังจากเสร็จรำบวงสรวงนะครับก็จะเป็นพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ สำหรับการบวชชีพราหมณ์นั้นนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีบุญเรืองนะครับที่สนใจที่จะมาร่วมพิธีอันสำคัญและเป็นถือว่าเป็นพิธีประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับร่วมกัน สวมชุดขาวปฏิบัติธรรมนะครับมาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์นะครับตั้งแต่ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับทางอำเภอก็จะจัดโต๊ะลงทะเบียนให้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจที่จะมาบวชชีพราหมณ์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในพิธีสำคัญนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตั้งแต่ทั้งวันที่ ยี่สิบสาม และก็ ยี่สิบสี่ นะครับท่านที่สนใจนะครับจะทำโรงทานนะครับสำหรับให้ผู้ที่มาร่วมงานผมคาดว่านะครับไม่น่าจะน้อยกว่า สาม สามพัน คนนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับจะมีคนมาร่วมงานที่บริเวณที่หน้าว่าการอำเภอศรีบุญเรือง มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์มาร่วมพิธีประวัติศาสตร์ของชาวศรีบุญเรืองเนี่ยนะครับอย่างมากมายคับคั่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผู้ที่มีจิตใจเป็นกุศลเสียสละแบ่งปันสนใจที่จะมาทำโรงทานนะครับสามารถติดต่อนะครับได้ที่ ที่ทำการปกครองอำเภอศรีบุญเรืองนะครับแจ้งความประสงค์ว่าจะต้องมาจะประสงค์จะมาทำโรงทานในวันไหนนะครับท่านที่สนใจก็เชิญนะครับร่วมบวชชีพราหมณ์แล้วก็ทำโรงทานแล้วก็มาเอาบุญใหญ่ร่วมกันครับขอบคุณครับ